สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC คอฟุตบอลครับของเดอะนัทเทพบอลประจำหน้าคลิป YouTube ทุกคนทุกท่านครับวันนี้ 16 ตุลาคม 2568 ตื่นเช้ามาพร้อมกับความสดชื่นนะครับสำหรับแนวทางประจำหน้าคลิป YouTube ครับที่นัดจัดวางไว้ให้ในชมรมเมื่อค่ำคืนนี้นะครับก็ใครตามไปยินดีด้วยมาครบจบทุกระบบมาเต็มทั้ง 3 ตัวเลยนะครับยินดีกับพี่ๆ FC คอฟุตบอลที่ติดตามผลงานหน้าคลิป YouTube ด้วยนะครับวันนี้ 16 ตุลามีมาฝากกันเหมือนเดิมครับก็เราจะโฟกัสกันที่ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหญิงนะครับทั้งหมดเลยนะครับเกมคู่แรกวันนี้จะเป็นเจ้าถิ่นอย่างเปแอสเชหญิงครับเปิดบ้านเจอกับเรอัลมาดริดหญิงก่อนเกมเริ่มต้นขึ้นใกล้เคียงกันมากนะครับเขามองว่าทีมเยือนอย่างเรอัลมาดริดหญิงเนี่ยดูดีกว่าเล็กน้อยครับเงื่อนไขวันนี้บุกไปเนี่ยถ้าชนะได้ได้เฮแบบเต็มๆแต่ถ้าเสมอนะครับก็ยังตัวชาไปข้างหนึ่งสำหรับคู่นี้เจาะลึกไปดูภาพรวมของทั้งสองทีมมาให้เรียบร้อยนะครับวันนี้แนะนำให้มองทีมเยือน อย่างเรอัลมาดริดหญิงได้เลยนะครับต้องบอกว่าผลงานณตอนนี้นะครับเป็นมาดริดที่รักษาผลงานได้ดีกว่านะครับมีภาษีกว่าอยู่เยอะพอสมควรนะครับแม้เกมค่ำคืนวันนี้จะเป็นเกมในบ้านของเปแอสเชหญิงก็ตามแต่ลองสังเกตดูดีๆครับกระแสและแนวต้านวันนี้กลับไม่ได้เป็นอกเป็นใจครับให้กับเจ้าถิ่นอย่างเปแอสเชเลยแถมผลงานโดยรวมช่วงหลังเองก็ต้องบอกว่าสะดุดไปเยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นค่ำคืนวันนี้ครับจากกระแสแนวต้านที่มีการปรับเข้ามาณตอนนี้นะครับยังคงเชื่อมั่นเชื่อใจครับไปที่ทีมเยือนอย่างเรอัลมาดริดหญิงค่ำคืนวันนี้จะเป็นโอกาสของพวกเขามากกว่านะครับที่จะบุกไปและเบียดคว้าชัยได้เป็นอย่างน้อยมองทีมเยือนครับอย่างเรอัลมาดริดหญิงได้เลยครับ คู่ที่2ครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับยังอยู่กันที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหญิงครับมองไปที่เกมระหว่างเจ้าถิ่น อย่างบาเยิร์นมิวนิกครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับผู้มาเยือนอย่างอาร์เซนอลก่อนเกมเริ่มต้นขึ้นครับสำหรับคู่นี้เขาหยิบยกและมองว่าเจ้าถิ่นครับอย่างบาเยิร์นมิวนิกหญิงในถิ่นของพวกเขาวันนี้ดูดีกว่าเงื่อนไขบังคับชนะขาดลอยครับด้วยผลตามประตูอย่างน้อย2เมล็ดถึงจะได้เฮนัดเจาะลึกครับไปดูภาพรวมของทั้งสองทีมมาเรียบร้อยค่ำคืนวันนี้นะครับนัดแนะนำให้มองทีมเยือนครับอย่างยูเวนตุสหญิงถ้าจะแพ้วันนี้น่าจะแพ้แบบบุดหวิดสูสีเท่านั้นไม่น่าจะขาดลอยถึง2เมล็ดนะครับผลงานโดยรวมของทั้งสองทีมดีด้วยกันทั้งคู่หลุดแพ้ไปเพียง1เกมจาก5เกมหลังสุดด้วยกันทั้งคู่แต่แน่นอนนะครับถ้าพูดถึงเรื่องเกรดบอลชื่อชั้นนะครับยังเป็นบาเยิร์นมิวนิกหญิงที่ดีกว่าประกอบกับเกมค่ำคืนวันนี้ยังได้เปรียบเล่นในบ้านด้วยแต่ประมาททีมเยือนอย่างยูเวนตุสไม่ได้อยู่แล้วนะครับผลงานโดยรวมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับแม้แนวต้านกระแสวันนี้จะปรับมาเนี่ยเป็นอกเป็นใจให้กับเจ้าถิ่นอย่างบาเยิร์นมิวนิกซะเหลือเกินแต่มองดูแล้วครับวันนี้เกมเยือนของยูเวนตุสก็ไม่หมูไม่แพ้ใครตลอดระยะเวลา5เกมติดแล้ววันนี้ยังเชื่อมั่นเชื่อใจครับไปที่ทีมเยือนนะครับอย่างยูเวนตุสถ้าแพ้น่าจะเป็นการแพ้แบบวุดหวิดสูสีนะครับไม่ขาดลอยถึง2ประตูอย่างแน่นอนมองทีมเยือนอย่างยูเวนตุสหญิงได้เลยครับ ปิดท้ายคู่ที่ 3 ครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับยังอยู่กันที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหญิงนะครับเจ้าถิ่นอย่างเบนฟิก้าหญิงครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับผู้มาเยือนอย่างอาร์เซนอลหญิง ก่อนเกมเริ่มต้นขึ้นครับสำหรับคู่นี้เขาหยิบยกและมองว่าทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลหญิงเองวันนี้ดูดีกว่าอยู่เยอะพอสมควรเลยครับเงื่อนไขวันนี้ชนะขาดลอยด้วยผลต่างประตู2เมล็ดยังไม่เพียงพอครับต้อง3เมล็ดเลยถึงจะได้เฮนะครับนัดเจาะลึกไปดูภาพรวมรายละเอียดของทั้งสองทีมให้เรียบร้อยนะครับค่ำคืนวันนี้นัดแนะนำมองเจ้าถิ่นอย่างเบนฟิก้าหญิงได้เลยนะครับแม้ชื่อชั้นของเบนฟิก้าจะดูเป็นรองแต่ว่าพวกเขาสามารถรักษามาตรฐานของตัวเองได้ดีพอสมควรนะครับหลุดแพ้ไปเพียง1เกมจาก5เกมส่วนอาร์เซนอลแม้ชื่อชั้นจะดีกว่าตัวผู้เล่นขุมกำลังดีกว่านะครับแต่วันนี้เสียเปรียบด้วยการรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนและอีกอย่างหนึ่งผลงานของพวกเขาช่วงหลังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับเก็บชัยชนะได้เพียง1เกมเท่านั้นเองนะครับแพ้2เสมอ2วันนี้มองดูแล้วนะครับอาร์เซนอลอาจจะดีพอที่จะชนะเบนฟิก้าแต่ต้องลุ้นให้ขาดถึง3เมล็ดมองว่าอาร์เซนอลณตอนนี้ไม่ได้ดีขนาดนั้นครับวัดใจเจ้าถิ่นอย่างเบนฟิก้าแพ้ไม่ขาดถึง3เมล็ดอย่างแน่นอนนะครับมองเจ้าถิ่นอย่างเบนฟิก้าหญิงได้เลยนะครับ3ทีมประจำหน้าคลิป YouTube ค่ำคืนวันนี้ชอบเหมือนกันตามมาได้เลยแต่มากกว่าหน้าช่องหน้าคลิปอยากจัดหนักจัดเต็มครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นการันตี VIP ชุดอัลบั้ม3ตามมาเจอกับนัดในชมรมได้เลยครับทางเข้าชมรมทิ้งไว้ให้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านค่ำคืนวันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขขอพี่ทุกท่านโชคดีครับ